เอาล่ะทุกคนสวัสดีครับวันนี้จะมาแกะ หูฟัง นี่ ปึ๊บหยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปึ๊บ โอ้โห นี่ของ ปึ๊บโฟกัสดิสวยนี่ ของ Y นะครับจาก เปียนย่าดูสภาพกล่องดิ ปึ๊บ แกะยาก โอ้นี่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  นี่นี่หยิบก่อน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  ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ทิ้งไปกล่องทิ้งไปหมดยังวะ มีคู่มือแถม มีคู่มือใช่ไหมนี่ ก็คือบอกวิธีการใช้ ปึ๊บโฟกัสดิโฟกัสโฟกัสนี่มันเป็นอย่างนี้ นี่ โอ้ นี่ก็เป็นอย่างนี้ มีบอกอะไรทุกอย่างโอเค นี่คือสายชาร์จเป็น Type C USB แถมมาให้ แล้วก็ตัวนี้ กล่องหูฟังนี่ อย่างนี้เฮ้ยกระทัดรัดนะครับ ตัวเปิดตรงนี้เปิดตรงไหนวะ มันขอเปิดก่อนหาที่เปิดก่อน โอเคก็คือเปิดตรงนี้นี่ จะเปิดยากหน่อยนึงนะ ปึ๊บ เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นี่ นี่นี่เปิดออกมาก็เป็นอย่างนี้ ตัวหูฟังก็นี่ เป็นอย่างนี้ นี่งูบินแบตป่ะนะดูก่อน นี่ เป็นอย่างนี้นี่นี่ ก็ได้อยู่นะ ก็คือแบตก็น่าจะดูประมาณนี่แบตดูตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าใช้ได้กี่ชั่วโมงดูก่อน ใช้ได้ประมาณ3 ชั่วโมง นี่ นี่นี่3 ชั่วโมงโอเค งั้นก็ขอ จบไปเท่านี้สวัสดีครับ